ใครที่เป็นสายมูต้องไปร่วมกิจกรรมงานนี้จริงๆสำหรับการเปิดงานประจำปีสมโภชนมัสการหลวงพ่อ 100 ปีสักการะท้าวเวสสุวรรณมหกรรมลานโนราโรงครูเขาเทียมดาและการหล่อเทียนพรรษาถวาย 39 วัดในพื้นที่จังหวัดสงขลาค่ะ ที่วัดแช่มอุทิศอำเภอเมืองจังหวัดสงขลานะคะเมื่อวานนี้ทางด้านนายสมนึกพรหมเขียวผู้ว่าราชการจังหวัดไปเปิดงานประจำปีนะคะชื่อว่างานสมโภชนมัสการหลวงพ่อ 100 ปีสักการะท้าวเวสสุวรรณมหกรรมลานโนราโรงครูเขาเทียมดาและงานหล่อเทียนพรรษาถวาย 39 วัด โดยงานนี้นะคะจัดขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาครบ 6 รอบและก็ยังเป็นงานจัดขึ้นเพื่อที่จะสักการะท้าวเวสสุวรรณรวมไปถึงงานนมัสการหลวงพ่อ 100 ปี โดยพระพุทธมงคลรัศมีโชติหรือหลวงพ่อ 100 ปีเป็นพระพุทธรูปที่ศักดิ์สิทธิ์และก็เป็นที่สักการะบูชานะคะกับพี่น้องประชาชนในพื้นที่โดยถือเป็นองค์แทนพระสัมมาสัมพุทธเจ้ารวมถึงวัดแช่มอุทิศก็ยังมีท้าวเวสสุวรรณองค์ใหญ่ที่สุดในชายแดนภาคใต้ค่ะโดยมีหลวงพ่อ 100 ปีองค์จำลองประดิษฐานเอาไว้เหนือท้าวเวสสุวรรณเพื่อให้ชาวพุทธได้ระลึกถึงและแสดงความนอบน้อมต่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้า สำหรับวัดแช่มอุทิศตั้งอยู่บริเวณเขาเทียมดานะคะในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดสงขลาค่ะโดยในบริเวณวัดยังมีลานโนราบนเขาเทียมดามีการทำบุญแล้วก็เล่นมโนราเพื่อบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์แต่ได้ห่างหายกันไปนานปัจจุบันก็กลับมาจัดงานเพื่อสืบสานประเพณีวัฒนธรรมนะคะที่ห่างหายไปเพื่อให้ลูกหลานได้สืบทอดกันต่อ สำหรับวัดแช่มอุทิศเป็นวัดเก่าแก่โบราณอีกวัดหนึ่งของจังหวัดสงขลาค่ะแต่เดิมชาวบ้านจะเรียกกันว่าวัดหลบภัยเพราะในสมัยสงครามโลกครั้งที่2ชาวบ้านจะใช้วัดดังกล่าวเป็นที่หลุมหลบภัยในศึกสมัยสงครามของญี่ปุ่นต่อมาพระเพชรคีรีผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาคนที่ 14 ได้เข้าบูรณะวัดร้างเดิมนี้ขึ้นมาใหม่และได้ใช้ชื่อภรรยาของท่านคือคุณหญิงแช่มเป็นชื่อวัดต่อมาจึงได้ชื่อว่าวัดแช่มอุทิศมาจนถึงปัจจุบันค่ะ